อันประเด็นเขาสิคุยกันมาหนีเนาะ
ข้าวเจ้าสบายลาครับมีน้ำพริกปลามันแกงเลียงก็ยังน่ากิน ตา
สร้างโรงไฟฟ้าที่นี่ แต่เปิดเวทีวันนี้นะครับ
ของบริษัทบัว
นี่การการพูด
ทำไม
หรือว่าเป็นข้องน้ำนะครับเป็นข้องพญาเดิม
ไม่ได้ใส่เพราะมันเขามาลึกโพดเมืองเพิ่นชุนบทเพราะว่านะคะพอเริ่มเพิ่นอยู่ข่าวโรงไฟฟ้าชีวมวล
ขึ้นกับชุมชนเองก่อน ในการต่อสู้
ถ้าชาวบ้านมีพลังที่ชุมชนเนี่ยมันก็อาจ
ข้างหน้านี่หนูบ่หูนำได้ว่าสันตอน
ไม่เห็นด้วยกับเขาอาจจะเห็นชอบ
เขามาสู่ซุ่มซนเฮาแม่นบ่พี่น้อง
รันโรงไฟ